พร้อมแล้วฟังโฆษณาเก่าๆตามคำขอที่น้องเวฟมันขอไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับมันไม่ได้ฟังมันจะลงแดงตายครับ ขอบคุณไปยังจักรยานตราแมลงปอขับขี่มั่นใจปลอดภัยไม่มียางแตกด้วยครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสตาร์ทยางสตาร์ทยังสตาร์ทไม่ติดจนกูต้องลงไปเข็นทุกทีด้วยฮะขอบคุณไปยังสถานบำบัดผู้ติดฮอนแห่งประเทศไทยครับขอบคุณยาระบายตราคุณยายเขย่าต้นตะขบไทยท้องสบายใจนึกถึงยาระบายตราคุณยายเขย่าต้นตะขบด้วยฮะขอบคุณซอสปรุงรสตราหมาดองเยาะนิดอร่อยหน่อยเยาะน้อยไม่อร่อยเลยฮะขอบคุณน้ำดื่มตาลิงตะแคงขวดคุณทุกหยดตกตะกวนทุกขวดครับขอบคุณจารบีตราสบายดากสำหรับชาวสีม่วงลื่นล้นทุนละไหลต้องจารบีตราสบายดากเท่านั้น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  ขอบคุณไปยังโทรศัพท์ไอ้โลนหกเช็ดคุยสบายสัญญาณหายตลอดวันด้วยครับขอบคุณไปยังหลอดไฟตราทิวลิปสว่างอย่างมืดมิดแสงไฟดับสนิทตลอดคืนนะขอบคุณไปยังชุดชั้นในไฮยีน่าใส่กระชับทุกสัดส่วนของร่างกายเพราะผลิตจากหนังจิ้งจกและเปลือกไข่จากอเมริกา ขอบคุณไปยังซอสมะเขือเทศตราในอายกหมาข้างซอยเจ็ดถึงพี่อาจะเสร็จแต่ก็ไม่สามารถทำให้ซอสมะเขือเทศเผ็ดขึ้นมาได้ ขอบคุณไปยังน้ำปลาตราชนีขี่กวางทุกจุดที่หยอกคุ้มค่าอร่อยไม่แพ้เยี่ยวหมาเท่าที่คุณเคยลิ้มลองค่ะขอบคุณไปยังยาทาสักครั้งตาเนนตีละครังข้างหูไม่จีทาได้ทาดีจาจนแผลนี้เวอร์ว่ะขอบคุณผงซักฟอกตราบูธขจัดคราบจากรอยร่องตูดสะอาดหมดจดอย่างมั่นใจ ขอบคุณกางเกงในตราคุณปู่ขี่บิ๊กไบค์ใส่กระชับอย่างมั่นใจแก้ปัญหาไข่แลบหลนครับ ขอบคุณไปยังยาดมตราเด็กขี้ม้าสามตัวนึกว่าตะโมนึกถึงยาดมตราเด็กขี้ม้าสามตัวด้วยครับขอบคุณไปยังเกมฟีฟ่าสามออนไลน์ตีติดเรื่องแปลกตีแตกเรื่องปกติครับขอบคุณข้าวเกรียบกุ้งฮานาโมะอร่อยคำโตส่วนผสมจากตะกุ้งมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสองครับขอบคุณไปยังคอนโดโอฟินวิวมิติใหม่แห่งความรกร้างมิติใหม่แห่งความเฮี้ยนขอบคุณไปยังอาหารตามสั่งป้าแช่มซอยรามสามสิบเก้าอร่อยทางปากลำบากทางตูดด้วยครับขอบคุณโอเคซุกี้อิ่มอร่อยวันนี้แถมฟรีไม้จิ้มฟันค่ะขอบคุณอาหารหมาตราเพชรดีก้าอร่อยอย่างหมารสชาติอย่างราชาต้องอาหารหมาตราเพชรดีก้าครับขอบคุณไปแรงวิริยะประกันภัยมาช้ามาทันใจเคลมทำไมใครบอกให้มึงชนฮะ ขอบคุณไปยังสายการบินโอฟินแอร์ไลน์รักคุณฟ้ารักหมาเท่าคุณครับขอบคุณไปยังกรมทางหลวงขับขี่อันตรายเสี่ยงตายทุกเส้นทางครับขอบคุณไปยังห้องบันทึกเสียงเห่าหอนและขอเสียงหมาให้เป็นคนเสียงคนให้เป็นหมาครับขอบคุณยาถ่ายพยาธิตราเด็กแว้นยกล้อหลังยาถ่ายพยาธิได้ครั้งเดียวที่เหลือลำไส้จะเบี้ยวและหดตายไปเองครับ ขอบคุณยาฆ่าเหาตรายายเมาอยู่หน้าผับถึงยายจะเมาจนหลับแต่แกก็ไม่กลับไปนอนบ้านขอบคุณไปยังเครื่องดื่มอัดลมแป๊บเซอร์เครื่องดื่มน้ำอารมณ์แป๊บเซอร์ซ่าจนเซอร์ขนาดนอนละเมอก็เพ้อว่ายังซ่าขอบคุณกาแฟเบอร์ด้าหนึ่งในใจใครครูไม่รู้หนึ่งในใจครูก็พอแล้วขอบคุณยาอมแก้ป่วยตรามาซวยเดินตกท่อกินล้างอาหารไม่เคยพอกินต่อต่อจนยานั้นหมดไปเองขอบคุณไปยังภาพยนตร์เรื่องอนาคอนด้าวิ่งว่าวทะลุป่าด้วยครับขอบคุณไปยังยาฆ่าหญ้าตรามาไล่ได้ไล่ดีไล่ไล่จนหมีหนีเข้าไปในดงหญ้า ขอบคุณไปยัง memory card คิงแต่อัพโหลดช้าไฟเสียก่อนใช้ต้องเลีย memory card ครับขอบคุณไปยังสเปรย์ไล่ยุงด้วยนะครับสเปรย์ฉีดไล่ยุงไบเกอร์ฉีดยุงที่เผลอยุงยังต้องละเมอและเพ้อว่ามันตายขอบคุณไปยังภาพยนตร์เรื่องหวังสีเจ้าขนเด้าทะลุเพดานขอบคุณไปยังหมู่บ้านโอฟินวิลล่าเสียงดังคือความสุขของเพื่อนบ้านแต่ถ้ามึงรำคาญก็ย้ายออกไปขอบคุณไก่ย่างแปดดาวอิ่มอร่อยจากไก่พันธุ์ดีถึงไก่จะขันดีแค่ไหนก็ไม่สามารถหนีความตายไปได้ขอบคุณไปยังรถยนต์โตโยต้าเกียร์สะบัดคันหลุดถึงคนเป็นตุ๊ดคุณก็โยกเกียร์หลุดได้ขอบคุณไปยัง แปดพัน เชลจากเจมเบิ้มด้วยนะครับเมื่อมีกระแจกทีไรก็จะมีเสียงเด็กร้องไห้ขึ้นมาทุกทีด้วยครับขอบคุณไปยังบะหมี่ตรานายอ้ากินน้อยเป็นยาระบายกินจะได้เป็นยาถ่ายทันทีครับขอบคุณเครื่องครัวตรามะน้ำหม้อชามกระมังถ้วยหายใช้ได้ชนีใช้กี่ทีก็แตกหมดค่ะขอบคุณน้ำเก๊กฮวยตราไม่โรยขายกบเก๊กฮวยอร่อยไม่รู้จบแต่พอกินแล้วก็ต้องสลบเพราะน้ำเก๊กฮวย ขอบคุณไปยังของขวัญน้องจากจีจีน้องไอก็อตอีฟรอมฟิสไมเดดี้ด้วยฮะขอบคุณน้ำชาอิชิจูนอร่อยอย่างร็อกรสชาติอย่างบอดี้สแลมน้ำชาที่เจมๆใครๆที่กินแล้วบินได้ ขอบคุณไปยังตู้กับข้าวตรานกยูงเก็บอาหารอย่างปลอดภัยแต่สุดท้ายเอ๊ะใครเอาไปกินขอบคุณไม้ฝาเชอร่านปกป้องบ้านคุณอย่างมั่นใจพายุเข้าเมื่อไหร่ไม้ฟ้าก็ปลิวไปก่อนทุกทีฮะ ขอบคุณพีบีชิวด้วยนะฮะสละห้าปรบมือด้วยนะครับผมฮะขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์ดูแลขนเบอร์กระชอนปลูกหนวดอย่างมั่นใจมั่นใจปลุกผมทำไมคนกำลังง่วงขอบคุณไปยังยางรถยนต์โยโกอาม่า burn ยางสะใจ burn ทำไมให้เปลืองยางด้วยครับขอบคุณไปยังอ้าโมดิฟายรับติดเคสร่ารอบคันด้วยครับงานเนี้ยบอย่างมั่นใจแต่จะมาติดทำไมให้แม่มึงด่าครับ ขอบคุณปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดครับขอบคุณไปยังน้ำส้มสายชูตรายายแมนแขนผัวไปมีกิ๊กถึงผัวจะมีชู้ยายก็มีกิ๊กได้เหมือนกันขอบคุณยาจุกันยุงตราหานตามหานตามหายากแต่ถ้าเจอหานมากไล่กินยุงขอบคุณคอมพิวเตอร์เอเซลใช้แล้วทนทานแต่พอลองไปแช่น้ำนานๆก็พังอยู่ดีครับขอบคุณไปยังสบู่ขี้แงใช้ฟอกลำตัวและขนจักแร้ปราศจากแม้แต่ขนติดสบู่ครับขอบคุณไปยังน้ำชาอีโชนันด้วยครับดื่มบ่อยจะเป็นหมันดื่มมาตั้งนานก็ยังไม่ได้เบนซ์ครับขอบคุณเกม พี บี ที่ทำให้คนธรรมดาคนนี้ลุกไปตบทุกๆทีที่มีเกลียนในร้านเกมครับ ขอบคุณนมเปรี้ยวรัชอาเปรี้ยวมากไม่ได้โมอุจจาระกองโตโอ้โหนมเปรี้ยวจังครับ โอ้สวัสดีด้วยครับผมฮะตาลายไปหมดแล้วโฆษณามันจะจัดขอบคุณน้องปาล์มขอบคุณน้องณัฐพลด้วยนะครับ ขอบคุณไปยังแว่นตาเรกลมด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับใครที่จะใช้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแว่นตาเรกลมขนาดใส่ไปเที่ยวใส่ไปเยี่ยวใส่ขับรถยังหล่อเลยครับ ขอบคุณไปยังภาพยนตร์เรื่องเธอมีเหาเขาก็มีเห็บครับและซีรีส์เกาหลีใหม่ล่าสุดนะครับเจ้าหญิงท้องลายกับเจ้าชายไส้เลื่อนปัญญารูนูนด้วยครับรัฐนอร์แลนด์ด้วยครับฮะผู้หญิงคร่าใครทำแฉะอนาคอนดาวิ่งว่าวทะลุป่าอีกครั้งด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับไปยังไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชตราเพชรต้มผัดแกงทอดไม่เคยเสร็จรอจนกว่าน้ำมันจะเสด็จก็เป็นชั่วโมงครับขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์ห้องน้ำฝักบัวตราอาปาเช่ผลิตห้องน้ำฝักบัวตราอาปาเช่ใช้แล้วเฟเฟ่เยเคทำไมน้ำไม่ออกครับขอบคุณไปยังกระเบื้องเซรามิกตราหมาเกายิกๆด้วยครับกระเบื้องเซรามิกชั้นดีปูพื้นได้งดงามสุดดีแต่พอเดินผ่านกี่ทีก็ลื่นหัวแตกตายทุกครั้งครับขอบคุณยาชูกำลังตราอาม่ารำไทเก๊กหยอดสแก้วก่อนเป๊กอาม่าก็อยากจะมีเซ็กกับเด็กอนุบาลครับขอบคุณไปยังกล้องกล้อง ขอบคุณจะเป็นกล้องมิเกอร์ power พลังซูมส่งหาแต่สาวตุ้มๆด้วย power พลังซูมอันตรายด้วยครับ ขอบคุณไปยังท่อสูตรด้วยนะฮะเม่งซังด้วยครับท่อสูตรออกตัวแรงกระฉูดแรงสกี้ออกจากตูดกันเลยทีเดียวเชียวครับขอบคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับนะฮะถ่านไฟฉายตรากบกระโดดเหยียบอกนกอินทรีถ่านไฟฉายอย่างดีต้องกบกระโดดเหยียบอกนกอินทรีเท่านั้น เลย